สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเพจมีพระปิดตา8รอบ รุ่นแรกหลวงปู่เฮงประภาโส วัดบ้านด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแห่งสายอีสานใต้เลยนะคะ รุ่นนี้พุทธาภิเษกครบทั้งหมด3วาระเลยนะคะ ทางเพจมีมาแบ่งปันเพียงแค่1ลังเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะคะเนื้อกันเลยนะคะ ใบรายการจัดสร้างนะคะ โอ้นี่เลย มีสติกเกอร์มาด้วยค่ะ1ลังนะคะ1ลังมีอยู่100ลุ้นเต็มนะคะ กล่องแดงนะคะ เป็นรายการลุ้นเนื้อซีลเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาคะไปพร้อมๆกันนะคะมีใบรับประกันพระแท้ด้วยนะคะ ใครจะเป็นคนลุ้นได้รายการนี้ไปนะคะ รับใบรับประกันพระแท้ไปด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวทางเพจจะแกะให้ชมเป็นตัวอย่างหนึ่งรายการนะคะลุ้นไปพร้อมๆกันเลยโอ้โห สวยมากเลยค่ะ เนื้อผงเนียนละเอียดสวยงามมากค่ะ มีตะกรุดเงินคู่ด้วยนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าขา ด้านหลัง มีเลขโค้ดด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะบูชานะคะ สามารถทักมาที่ข้อความเพจได้เลยนะคะ ทางเพจมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ